หญิงคนนี้กำลังทำการพูดจาอธิบายให้น้องแมวของที่บ้านเข้าใจ หลังจากที่เธอได้บอกกับน้องไปว่าน้องไม่ใช่ลูกคุณหนูอย่างที่คิด น้องเป็นแมวที่คุณป้าเก็บมาจากวัด งานนี้ก็ทำเอาน้องแมวถึงกับวิ่งหนีขึ้นไปอยู่บนตู้เสื้อผ้าด้วยอาการฉุนเฉียว แถมยังเอาขาหน้ามาตวัดจะสวบใส่ และไม่ยอมให้เธอเข้าใกล้ เนื่องจากน้องไม่เชื่อว่าตัวเองถูกเก็บมาเลี้ยง หญิงสาวพยายามอธิบายและเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นให้น้องแมวฟัง โดยบอกว่าน้องมันเดินตามป้าอยู่ที่วัด จนป้ารู้สึกสงสารก็เลยเก็บมาเลี้ยง ในระหว่างนั้นน้องก็ส่งเสียงขู่อยู่ในลำคอด้วยความโมโหตลอดเวลา เพราะน้องไม่เชื่อและคิดว่าตัวเองเป็นลูกคุณหนูที่แม่คลอดน้องที่โรงพยาบาลเอกชนมาโดยตลอด เหตุการณ์ดังกล่าวสร้างรอยยิ้มกับเสียงหัวเราะให้กับชาวออนไลน์ได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียว
ไม่ ทำไม ไม่รักป้าเลยนะ ลืมแล้วเหรอ ป้าเป็นคนพามา ป้าเป็นคนพามา นี่ป้าเอง ป้าเป็นคนพามา แต่ตอนนั้นเดินตามที่วัดจำไม่ได้เหรอ จริงๆ ป้าเป็นคนพามา เนี่ย ไม่เชื่ออีก ไปถามแม่เธอดูสิ ป้าเป็นคนมีบุญคุณนะรู้ไหม แม่ไม่รักป้าเลย หืม